คือเนื่องจากว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามของแบบรูปแบบที่เป็น International Congress on Biodiversity และครั้งนี้เนี่ย เป็นการจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาเพราะนั้นก็เป็นวาระพิเศษที่ประชุมก็เลยเห็นชอบว่าควรจะต้องมีการจัดทำวีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติวีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรตินี้ เราตั้งชื่อว่า เจ้าฟ้านักความหลากหลายทางชีวภาพ อันนี้นับได้ว่าเป็นวีดิทัศน์ที่จัดทำขึ้นเพื่อถวายพระเกียรติที่พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็เพื่อที่จะร่วมเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์ท่านเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาเพราะฉะนั้นวีดิทัศน์อันนี้คณะกรรมการเราก็จึงมีความตั้งใจทำมากเป็นพิเศษที่สุดโดยที่เราจัดทำขึ้น มีสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันสั้นและเวอร์ชันยาว เวอร์ชันสั้นนั้นก็ไม่เกิน หกเจ็ด นาทีเวอร์ชันยาวนั้นก็ไม่เกินสิบห้านาที ทั้งสองเวอร์ชันมีการพากย์ไทย แล้วก็พากย์อังกฤษ วีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรตินี้อย่างที่เรียนแล้วว่าเพื่อที่จะถวายพระเกียรติที่พระองค์ท่านทรงเป็นนักความหลากหลายทางชีวภาพอย่างแท้จริง เนื้อหาต่างๆของวีดิทัศน์นั้น เรานำเสนอเริ่มต้นมาตั้งแต่เรื่องที่ว่า พระองค์ท่านทรงได้รับการปลูกฝัง และทรงได้รับแรงบันดาลใจ จากสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ ซึ่งอันนี้เนี่ย การดำเนินเรื่องของวีดิทัศน์ก็จะพาให้พวกเราได้ คิดตามไปเรื่อยๆว่าพระองค์ท่านนั้นทรงได้รับการปลูกฝังจากสมเด็จพ่อสมเด็จแม่ ในเรื่องของความสำคัญ ความมีประโยชน์ ของสิ่งมีชีวิตต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่ มีในประเทศของเรา เพราะว่าประเทศของเราประเทศไทยนั้น เราเป็นประเทศหนึ่งที่โชคดีมาก ในโลกนี้เพราะว่าเราตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่เหมาะสำหรับการเจริญของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์จุลินทรีย์เพราะฉะนั้นวีดิทัศน์ชุดนี้เราจึงมีการใส่ในเรื่องของเนื้อหาว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นนักอนุรักษ์ความหลากหลายชีวภาพอย่างไรเรายังมีเนื้อหาที่ว่าพระองค์ ทรง เห็นความสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความหลากหลายชีวภาพต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศเราอย่างไรด้วยการทรงฟื้นฟู เมื่อพระองค์ท่านได้ทรงรับทราบจากที่ใดก็ตาม ว่ามันมีแหล่งของความหลากหลายชีวภาพที่กำลังจะเสื่อมสูญ ที่กำลังอาจจะไปถึงจุดสิ้นสูญ นอกจากนั้นแล้วพระองค์ท่านก็ยังทรงถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของความหลากหลายชีวภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในโลกที่มีความหลากหลายชีวภาพด้านพืชนั้นมากที่สุดทั้งชนิดและจำนวน นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านทรงริเริ่ม นั่นก็คือการปลูกฝัง การสร้าง การให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนของโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ด้วยโครงการที่พระองค์ท่านทรงริเริ่มขึ้น คือโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งโครงการนี้นั้นนับได้ว่าเป็นการสร้างคน ไม่ใช่แต่เพียงเพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายชีวภาพ ยังทรงสอดใส่ในเรื่องของประโยชน์ การใช้ประโยชน์ความหลากหลายชีวภาพต่างๆ เหล่านี้ให้แก่เยาวชนของชาติ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ทรัพยากรชีวภาพที่ทรงคุณค่าเหล่านี้อยู่ยั่งยืนคู่กับประเทศไทย คู่กับมวลมนุษยชาติในโลก เพื่อที่จะไม่ให้สูญสิ้นไป อันนี้คือความสำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านได้ทรงเอ่อเห็นความสำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นภารกิจและกิจกรรมต่างๆที่ทรงดำเนินการนั้นก็จะมีเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วย ในบ้านเรานั้นพระองค์ท่านก็ได้ทรงมีโครงการมีกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพที่มีคุณค่าเหล่านี้ แทบจะพูดได้ว่าตั้งแต่ใต้ท้องทะเลขึ้นไปจนถึงยอดเขา และที่สำคัญที่สุดก็คือพระองค์ท่านเสด็จไปยังประเทศต่างๆ เพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมชม ได้ไปทรงศึกษาเรียนรู้วิทยาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วพระองค์ท่านก็ทรงนำกลับมาเผยแพร่ให้แก่เยาวชนไทย ให้แก่นักวิจัยไทย ซึ่งอันนี้ต่างๆทั้งหมดนั้นทรงดำเนินการด้วยความรักต่อความหลากหลายชีวภาพ ความวิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่านในการที่จะทำอย่างไรให้ความหลากหลายชีวภาพของประเทศเรายังคงอยู่ยั่งยืนคู่ไปกับประเทศของเรา วีดิทัศน์ชุดนี้มีเนื้อหา ทั้งภาพเสียงแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่สมบูรณ์ครอบคลุมภารกิจที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติในเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายชีวภาพ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อหน่วยงานต่างๆ ต่อท่านคณะกรรมการดำเนินงานและคณะทำงานทุกๆท่านนะคะที่ท่านได้ให้ความเมตตากรุณาค้นหาทั้งภาพและคลิปต่างๆเหล่านี้มาให้คณะทำงาน ซึ่งก็ทำให้วีดิทัศน์ชุดนี้นั้นเป็นวีดิทัศน์ที่มีเนื้อหาแสดงถึงพระอัจฉริยภาพความรักของพระองค์ในความหลากหลายทางชีวภาพมีความสมบูรณ์ที่สุดที่จะปรากฏต่อสายตาของทุกท่านค่ะ